แก้มปนัดดานะคะ ค่ะสาวชัยภูมิ โอเค เน่เน่เสร็จยัง ด่วน นะลูก โอ้โหอันนี้หลับตา หญิง <laughs> ซื้ออย่างจ้ะลูกเจ้าซื้อหยังแม่
น้องเดียจ้า
ฮะ
น้องเดียค่ะ
เดียบอก
เดียนัชชา
ใส่ลูก เออ สวยหวานให้ เป่าหรือฉันจะไปมื้ออื่นเสาร์วะเป่า ฉันคือคานแท้
ขี่รถยามเจ้าบ่ฮ้อนขับรถยามเว็นเอา
อย่ามาแต่งอย่ามาหยาก
แอร์เจ้าสู้แดดได้บ่เอา
เออ อย่ามาหยากน้ำข้น อย่ามาหาหยากน้ำข้นมึงไปใส่ปีกบินไปหมด ไปมา น้องสวยมากเลยนะคะ ทำเวลานะลูก เดี๋ยวพ่อโจจะนั่นแล้ว ไปบางท่านหุ่นก่อน ทำเวลานะลูก เออกระเทแป้งโยคีใส่ผมเด็กหน่อยอีกแล้ว <laughs> เขาเจ้าพากันเอาแป้งโยคีใส่ผมลูกสาว เนาะ นี่นี่ ถ้าประชุมลูกเอาสูตรไปกองไว้ให้แม่ ไป สูตรไปกองไว้พุ่น สูสิได้ใส่มืออื่นพร้อม แฟนหลับแล้วนะคะแฟนหลับแล้ว หลับยังน่ารักเลย <laughs> หลับยังน่ารักเลย กล้องน่ารัก เออ หลับยังน่ารักเลย แก้มปนัดดานะคะ
ตามเราที่เขาก่อน
แฮง สู่ไปสร้างผม อันนั้นของใคร ของหนูใช่ไหม เอาไว้ที่หนู นี่ชุดหนูเอาไว้ที่หนูนะคะ
คุณจุดน้ำแม่
ชุดเหลือง
โอเคเราจะใช้
นี่เลิศจ้ะ สีคุณบอย เออ เคลียร์ค่าใช้จ่ายก่อน เออ กูได้คนขึ้นแต่โชว์พระพิฆเนศแล้ว ฮะ โชว์อัปสรา <laughs> วันลมฝากรักว่าคนชัย <laughs>
เอาไว้นั่นจะของแต่ใส่มือ
เอาไว้น้ำจากของค่ะลูก
ไปเลย
จะถ่ายผม เดี๋ยว ไม่จะถ่ายผมไหม จะให้ถ่ายรูปผมให้ใช่ไหม ไม่หน้าถ่ายแล้วไง โอเคครับเดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอหน่อย เป็นวิดีโอใช่ไหมแม่
ค่ะ พ่อแม่แม่ก็นั่งเฝ้าลูกเฝ้าหลานนะคะ ขนาดหลับยังน่ารักเลยอ่ะกล้อง เดียวนะคะ
แม่ฝากไว้
น่ารักนะคะ โอเคค่ะ เดีย ไป เสร็จยัง พี่โค้กเสร็จยัง
โอ้ยทำแล้ว
อีกสองคนนะพี่แป๊บหนึ่ง นี่นี่นี่ นี่ค่ะ สร้างคนกระสู่ชีวิตค่ะ ไป ไปลูกไป เดี๋ยว แล้วไปนี่ ไอ้นี่นี่น่า
เอ้า
<laughs>
ทำเวลา2 ชั่วโมงค่ะ
มันบ่ได้เด้
เปิดห่างไหม สตาร์ว่าเก็ตเหลือหลอกที่เราแบบ เก็ตลอย อยากได้ขั้นใหม่
นี่สวย
ไปค่ะ
ถ่าก่อน จะฝ่าว ใครล่ะ เอาไปแก้ม แล้วไปโอ้ยตลกสวย สวยสวยใส่สุดจากของเลยลูกใส่สุดจากของเลย สาวชัยภูมินะคะ เออไป อันนี้ค่ะ ใส่อันนี้ล่ะ สวยแล้ว เออ ใส่ผ่านงามแล้วแล้วก็อีกสองเส้นคือสิให้หยุดละ บ่ต้องใส่ดอกไม่ต้องใส่เอาอย่างเงี้ยสวยกว่า อ๋อชุดลำบ่ ใส่นำ
ทีหลังต้องให้พี่เขา
ไม่ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนเลย
รองเท้านี่
ใส่ก่อนลูกใส่ก่อน ใส่ซะก่อนลูก มา ใส่อันนี้ กำไล มงกุฎไปใส่ ไปให้เอื้อยเพิ่นใส่ให้ไปมงกุฎไป มงกุฎไปให้เอื้อยเพิ่นใส่ให้ก่อนไป ไปลูกไป เธอไปหาเอื้อยให้เอื้อยเพิ่นใส่ให้ก่อนไป ไป เดี๋ยวค่อยมาใส่ให้นางก็ได้แม่
ตัวพร้อมไหมเอียงตัวเอียงหัวเอียงตัวพอเอียงสิ นี่เพราะว่าขั้นตอนรู้สึกว่าคะแนนเอียง
พ้อกันคลิปหน้านะคะแต่คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ